ต้องบอกว่าล่าสุดไพบูลย์นั้นก็ได้ให้โชคคอหวยโชว์เลขหางประทัดไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ชัดชัดงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก บอกเลยไม่ซื้อจะเสียใจ เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชรนักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้โด่งดังปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับไพบูลย์แสงเดือนและมีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคน และล่าสุดไพบูลย์นั้นก็ได้ให้โชคคอหวยโชว์เลขหางประทัดไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก บอกเลยไม่ซื้อจะเสียใจโดยงานนี้ไพบูลย์ก็ได้โพสต์รูปภาพผ่านเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่าลุ้นต่อไปครับพี่น้องมื้ออื่นต้องเป็นมื้อของประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลขประทัดวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายอาทิขอชัดๆแน่ค่าอาจารย์พอให้ถึกนำแน่ค่าขอชัดๆค่ะเฮงเฮงค่ะ